สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้อเวกตัวใหม่กัน ในคลิปนี้ก็จะเป็นเพียวอเวกนะครับ โอ้ยโคตรเท่เปิดได้อย่างไวอ่ะ <laughs> ขอขิงหน่อยอะไรเล่นเดี๋ยวก็ไปดูข้อมูลกันนะครับ ตัวนี้เป็นคุกกี้เกรด Ancient สายรักษาตำแหน่งก็จะเป็นแนวหลังนะ cool time skill 15 วินาทีนะครับ ด้วยcool time ประมาณเนี้ยสำหรับสายเนี้ยผมมองว่ามันกำลังโอเค ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ skill มุ่งมั่นเพื่อมวลชนเอาวะ ฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งหมดของเพื่อนร่วมทีมนะครับ พร้อมลดเอฟเฟกต์บาดเจ็บก็จะเป็นหลอดสีแดง ยกตัวอย่างก็เช่นเอฟเฟกต์ของ Dark Awake นะครับประมาณนั้นเลย โดยจะฟื้นฟูพลังชีวิตตามการลดเอฟเฟกต์บาดเจ็บ และสร้างโล่พลังชีวิตเพิ่มเติมให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ ซึ่งในกรณีที่โล่พลังชีวิตดังกล่าว ถูกลบล้างหรือถูกต้านด้วยเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกัน ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตในเวลาที่กำหนด หลังจากนั้นสะเก็ดแสงจะตกลงมาอันนี้น่าสนใจทุกคน พร้อมฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีม และสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับ โอ้โห มี damage เพียวมี damage ว่ะทุกคน อีกทั้งยังมอบ debuff และสะเก็ดแสงให้ด้วย อันนี้น่าสนใจที่สุดเลย ต่อมา ในกรณีที่เพียวนิลาไม่ได้อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ก็จะส่องแสงแห่งความจริง ไปที่คุกกี้ที่มีพลังชีวิตต่ำกว่าที่กำหนด 1 ตัวนะครับ เพื่อทำการฟื้นฟูพลังชีวิต ไม่ว่าตนเองจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม เอ้ยอันนี้น่าสนใจไม่รู้ว่าการตายเนี่ยมันนับหรือเปล่านะ และยังฟื้นฟูพลังชีวิตของเป้าหมาย ในเวลาที่กำหนดอย่างต่อเนื่องอีกด้วย โดยเอฟเฟกต์ดังกล่าวจะทำงานขึ้น จำนวน 1 ครั้งในเวลาที่กำหนดนะครับ อันนี้น่าสนใจว่ามันจะช่วยได้มากขนาดไหนในตอนที่เขาเนี่ยไม่สามารถ พร้อมต่อสู้มันไม่รู้ว่ามันนับการตายด้วยหรือเปล่านะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้เพียวนิลาผู้ตื่นรู้ในความเท็จและความจริงทั้งหมด จะมอบภูมิคุ้มกันการเพิ่ม cool time ที่เหลือ และเอฟเฟกต์ใบให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ เอ้ย อันนี้มันคุ้นๆว่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น skill ของ ตัว Mythic หรือว่าตัว Shadow Mill นะครับจำไม่ได้นะไอ้ภูมิกันที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ใบของมิดใบนี่น่าจะเป็นของลิลลี่นะ ในกรณีที่ไม่มีสายรักษาอยู่ในตำแหน่งแนวหลังของทีม อันเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขครับทุกคน กรณีที่ไม่มีคุกกี้สายรักษาอยู่แนวหลังของทีมยกเว้นตัวเองก็คือ มันน่าจะต้องไปตัวเดียวหรือไม่ก็ต้องไปกับสาย support แทนห้ามไปกับตัวที่เป็นสายรักษาด้วยกัน เพราะว่ามันจะเสียเงื่อนไขตรงนี้ใช่ไหม และจะฟื้นฟูพลังชีวิตของตนเอง กรณีที่พลังชีวิตต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ ระหว่างการต่อสู้หนึ่งครั้ง พร้อมทั้งมอบโล่พลังชีวิต และลบล้าง debuff ที่ไม่สามารถลบล้างได้ทั้งหมดนะครับ ไม่เพียงเท่านั้น หากผู้ร่วมทีมและตนเองอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ก็จะคืนชีพเป้าหมายให้ หลังช่วงระยะเวลาที่กำหนด แต่ระบบจะยกเลิกการทำงานเมื่อเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ในขณะที่กำลังคืนชีพเอฟเฟกต์ดังกล่าวจะทำงานขึ้นขณะต่อสู้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ โดยจะทำงานขึ้นในกรณีเป้าหมายไม่เอฟเฟกต์คืนชีพอื่นเนี่ยผมไปลองเล่นมาตาหนึ่งแล้วผมก็เลยงงว่าเฮ้ยเพียวมันฟื้นมาได้ไง อ๋อ มันมีตรงนี้ที่เสริมเข้ามานะครับคุกกี้เพียวเวลาจะเพิ่มการลด cool time ตามสัดส่วนการเพิ่มขึ้นของการลดความเสียหายของตนเองนะครับ ก่อนจะเริ่มการต่อสู้ และจะฟื้นฟูคุกกี้สูงสุด 5 ตัวเมื่อโจมตีปกติ พร้อมเพิ่ม buff ให้เป้าหมายฟื้นฟูแสดงว่า มันจะมีการเพิ่ม cool time เพิ่มการลด cool time ตามสัดส่วนเพิ่มขึ้นของการลดความเสียหายแสดงว่าท็อปปิ้งเนี่ยเป็นการใส่ลดความเสียหายใช่ไหมก็ทำให้การเล่นตัวนี้มันเหมาะสมกับ skill ของเขานะครับ ต่อมาเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะเลเวล 90 นะครับ มุ่งมั่นเพื่อมวลชน ปริมาณการฟื้นฟูของ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 2% นะครับไม่ใช่ 20 นะ 2% ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายบวกฟื้นฟูเพิ่มเติมให้กับเพื่อนร่วมทีม 5 ตัวที่มีพลังชีวิตต่ำสุดนะ 138.9% ของพลังโจมตีปริมาณการฟื้นฟูของสะเก็ดแสงนะครับ 20% ของพลังโจมตี ความเสียหายของสะเก็ดแสง 562.1% ธาตุแสงนะครับ ของพลังโจมตี เฮ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยสะเก็ดแสงลดความเสียหายที่สร้าง 10% นาน 10 วิลดพลังโจมตี 10% ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อัน โล่พลังชีวิต 20% ของ พลังชีวิตเป้าหมายนาน 10 วินะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ทำงานขึ้นเมื่อภูมิคุ้มกันและลบล้างโล่พลังชีวิตฟื้นฟู 1% ของพลังชีวิตเป้าหมายทุก 1 วินาทีนาน 7 วินะครับ แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บ 50% น่ะ อันนี้คือแบบเอาง่ายถ้าโดนล้างโล่ก็น่าจะทำให้ฮิวเพิ่มเติมได้อีกนะครับ แสงแห่งความจริงทำงานขึ้นอัตโนมัติสำหรับคุกกี้ที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 50% ปริมาณการฟื้นฟู 112.2% ของพลังโจมตีบวกฟื้นฟูเพิ่มเติม 1.5% ของพลังโจมตีต่อ 1% ของพลังชีวิตนะครับที่เป้าหมายสูญเสียไปแล้วก็ฟื้นฟู 50% ของพลังโจมตีทุกๆ 1 วินาทีนาน 5 วินาทีโอ้โหเยอะมาก 50% น่ะตีไป เยอะมากนะครับ เปลี่ยนการฟื้นฟูพลังชีวิตแสงแห่งความจริงเปลี่ยน 110% ของปริมาณการฟื้นฟูพลังชีวิตที่เกินมาจากพลังชีวิตสูงสุดให้เป็นโล่ก็คือถ้ามันล้นปุ๊บมันกลายเป็นโล่นะนาน 3 วิค่าสูงสุดของโล่พลังชีวิตนะครับจะมีค่า 20% ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย cool time แสงแห่งความจริง 14 วินาที ต่อมานะครับผู้ตื่นรู้ในความจริงและความเท็จนะครับทำงานเมื่อไม่มีคุกกี้สายรักษาอยู่ตำแหน่งแนวหลังในทีมยกเว้นตัวเองแน่นอนนี่คือเงื่อนไขและต้องมีมันเพียงตัวเดียวที่เป็นสายรักษานะครับ มอบภูมิคุ้มกันการเพิ่ม cool time ที่เหลือเอฟเฟกต์การใบ้นะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมเมื่อ เริ่มการต่อสู้เป็นภูมิคุ้มกันคือป้องกันนะครับ รักษาตนเองฟื้นฟู 20% ของพลังชีวิตสูงสุดในกรณีที่พลังชีวิตต่ำกว่า 80% และสร้างโล่พลังชีวิต 25% ของพลังชีวิตสูงสุดของตนเองนาน 10 วินาทีนะครับ แล้วก็คุกกี้มีการคืนชีพเพื่อนร่วมทีม คืนชีพตัวที่มันสามารถต่อสู้ได้1ตัวเฮ้ย ด้วยพลังชีวิต 30% หลังจาก 7 วินาที แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยน่าจะต้องเดี๋ยวขออ่านย้อนกลับไปอ่านนะ เงื่อนไขเนี้ยเหมือนมันจะต้อง ทำงานโดยที่ไม่มีเอฟเฟกต์คืนชีพอื่นก็คือต้องไม่มีขนนกนะครับหรือว่าบางทีไปกับโกชิตอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าวะเพราะโกชิตมันมีตายฟื้นนะ เดี๋ยวต้องลอง น่าสนใจนะครับ แล้วก็แสงโบราณ passive ลด debuff ของตนเองเมื่อเริ่มการต่อสู้ 30% อู้เยอะนะ เพิ่มการลด cool time เพิ่มการลด cool time ของตนเอง 0.4% ต่อการเพิ่มการลดรักษา 1% สูงสุด 20% นะครับ ไม่แน่ใจว่ามัน อ๋อด้วย cool time เนี่ยมันใส่ลดความเสียหาย ถ้าใส่เต็ม max ก็คงจะได้เต็ม max อันนี้แหละมั้ง 20% นะครับ เพิ่ม buff เมื่อโจมตีทั่วไป อาจจะเพิ่ม 25% นาน 10 วินาทีกับเป้าหมายที่รับการฟื้นฟูซ้ำทับสูงสุด 1 อัน แล้วก็พรแห่งแสงนะครับ เมื่อใช้ skill จะเพิ่ม buff ให้ตนเอง 7% นาน 10 วิ เพิ่มการลดความเสียหาย 10% ซ้ำทับสูงสุด 3 อัน โอ้ ลดความเสียหายจากการสะท้อนกลับนะครับ อยู่ที่ 50% skill เยอะมากที่ดูดี แล้วก็โดดเด่นขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของการที่สามารถคืนชีพเพื่อนร่วมทีมได้ แล้วก็ สร้างความเสียหายกับเหล่าศัตรูนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่น่าสนใจอย่างก็จะเป็นการใส่ผสมกับ buff ลดความเสียหายในการลด cool time นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ไปลองดูกัน ผมไม่แน่ใจว่าบิสกิตกับท็อปปิ้งเนี่ยใส่ เป็นเซตประมาณไหนบ้าง แต่คิดว่าท็อปปิ้งน่าจะเป็นลดความเสียหาย ส่วนบิสกิตผมขอลองเป็น cool time ผสมลดความเสียหายนะกันนะครับ มีไหมวะ แม่ไม่น่ามี <laughs> ไม่น่ามีนะครับ โอเค กดไป แล้วถ้าเป็นลดความเสียหายล้วนๆล่ะ สารรักษานี่ไม่ค่อยได้ทำเลย เอ้าแป๊บหนึ่งนะ ผมกดหน้า ผมไปกดล็อก buff หรือเปล่า นี่ไง โอเคมาแล้ว อกชุน ลดความเสียหายล้วนเลยเจ้าของเพียว cool time โอ้โห เดี๋ยวใส่เป็นอกชุนไปก่อนละกันนะครับ นี่ เอาอันนี้มาใส่ก็จะได้ลดความเสียหายที่มันโคตรแน่น ส่วนอันนี้ผมใส่เป็นลดความเสียหายแล้วก็มี cool time มานะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวก็ไปลองดูการลงด่านแล้วก็การเล่น arena ละกันนะครับ เดี๋ยวก็มาลองลงด่านกันนะครับ ที่โหมด master นะ ยากๆเลยอ่ะเอฟเฟกต์ผู้นำนะครับ เมื่อกี้มันไม่มีขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยพอจับใส่ทีมมันก็ขึ้นมา จิตใจที่อ่อนโยน เพิ่มการลดความเสียหาย 15% เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดนะครับของผู้ร่วมทีมทั้งหมด 15% เมื่อเริ่มการต่อสู้โหถือว่าน่าสนใจเป็น buff ที่ดีมาก อึดถึกทนนะครับ แต่ว่าใน patch เนี้ยมันจะช่วยทีมได้มากแค่ไหนไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโดนเพิกเฉยหรือเปล่าเห็นไหมครับมี damage ลงมาอุ้ยลดเยอะเหมือนกันนี่หว่าโอ้ ลดเยอะเหมือนกันอ่ะลองกดเพียวตัวเดียวแล้วกันนะครับเป็นสารรักษาที่มี damage ตัวแรกๆของเกมก่อนหน้านี้เหมือนจะมียูนิคอร์นปะ เหมือนจะมียูนิคอร์นหรือเปล่าวะที่เป็นเกี่ยวกับธาตุไฟผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าเอาจ่าๆเนี่ยโอ้แล้วดูดิ monster โดนเป็นหลอดเหมือนกันนะเนี่ย ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะครับ เสริมเติมเรื่องการลงด่านเอาตามตรงนะ ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วครับ ด้วยเกรดของเขาด้วย buff ลดการบาดเจ็บเนี่ยซึ่งบางด่านมันมีไงอย่างด่านนี้เห็นไหมมันก็ลดตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ mix กับทีมได้เยอะอยู่แล้วนะเพียวอ่ะมันธรรมดานะครับอ่ะโอเคก็การลงด่านนะจะเป็นประมาณนี้เลย มี damage มีอะไรก็ว่าไปนะครับ การโจมตีอาจจะดูด้อยนะ อาจจะดูด้อยเพราะว่าด้วยสายแต่ว่ามันก็เสริมทีมได้ดีมากขึ้น ต่อมา arena นะครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ arena ยังไม่รี <laughs> ยังไม่รี season ก็ยังลองทีมไม่ได้ แล้วประเด็นเลยคือผมอะเมื่อคืนทิ้งไปเลย ลืมเล่นนะเดี๋ยวเราจะไปลอง test กับเพื่อนละกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวออกไปหน้าหลักก่อน ไปลอง test กับเพื่อนกันดูว่าจังหวะการตีเป็นไงแล้วหาคนที่แบบพอจะสู้ได้เบื้องต้นก่อนโอ้โหตึงๆทั้งนั้นโอ้ยตึงๆทั้งนั้นแต่ละคน อันนี้จะเป็นเซตของ Crimson Coral นะครับ ด้วยเงื่อนไขเนี่ยเหมือนว่าจะไม่ให้มีการตายฟื้นใช่ไหม ด้วยเงื่อนไขเขาไม่ให้ตายฟื้นนะครับ ดังนั้นโกชิสอ่ะผมคิดว่าพอใส่ไปอ่ะมันน่าจะติดปัญหาที่ว่า buff มันทับกันว่ะเดี๋ยวขอถอดโกชิสออกก่อนหนึ่งตัวใส่เป็น ตัวไหนดีอะ ดังเอาไว้ก็อยากเล่นนะธนูก็อยากเล่น <laughs> มันต้องให้สายรักษาอยู่แนวหลังเหรอพอจับแบบนี้เพียวจะอยู่ตรงกลาง สมบัตินี้ก็ไม่น่าจะต้องได้ใช้แล้วหรือเปล่าขอลองสับเป็นอันนี้ไปก่อนละกันนะครับ เรามาลองทีมนะอย่าเพิ่งจัดตามลองเบื้องต้นก่อนนะครับเงื่อนไขเนี่ยเขาระบุว่าอย่าให้มีสายรักษาอยู่แนวหลัง ยกเว้นตัวเขาเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะตรงเงื่อนไขนะอ่ะมาลองดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ถามว่าเป็น meta ไหมผมไม่รู้นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นแหละแต่ทีนี้คือ ใส่ของยังไงไปกับทีมไหนก็ดูกันไปเนี่ยเพียวแตกนะครับอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อเพียวแตกอะเอฟเฟกเขาจะยังทำงานต่อหรือเปล่าด้วยเอฟเฟกที่ว่านี่ไงตายฟื้น <laughs> เฮ้ฟื้นมาเองว่ะฟื้นมาเองขนาดที่ไม่สามารถต่อสู้ได้แต่ว่า ขนาดใส่แล้วความเสียหายแบบอึดมากๆแบบนี้ยังมีอาการตายนะครับดังนั้นแสดงว่า ก็สาหัสเหมือนกันในการจัด ท็อปปิ้งแล้วก็บิสกิตนะครับ คิดว่าน่าต้องไปใส่พวก พลังชีวิตเสริมหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์น่าสนใจนะครับ อันนี้เราเล่นไปก่อนก็เห็นว่าเพียวมีตายฟื้นนะครับ แล้วก็สามารถพลิกแพลงจากทีม meta เนี่ยกลับมาชนะได้เลยนะ อันนี้เขาไม่อัพ crimson คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเอฟเฟกต์พลังชีวิตด้วยแหละ ฟื้นฟูนะครับ โอ้ก็ อย่างว่าสแนปมันไม่ได้ตายไงเพียวมันมีช่วงที่ว่าเขาตายครับ การโจมตีทั้งหมดเพียวได้มา200,000นิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวลองถอดสแนปออกแล้วกันตาหน้า อีกสักตาหนึ่งก่อน ลองดูหลายๆทีมนะครับ เอาเน็ตผมน่าจะไปแล้วทุก มาต่อกันครับ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะติดบั๊กเว้ย เดี๋ยวลองปรับทีมดู อยากรู้ว่าพอไปกับโกชิตเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า หรือว่าจะติดเงื่อนไขอะไรไหมนะ ปรับเป็นหายากก่อนแล้วเอา ไม่รู้จะเอาตัวไหนออก เอาธนูออกแล้วกันโกชิตมาใส่นะครับ แต่พอโกชิตใส่ปุ๊บมันก็จะโดนด้วยเงื่อนไขใช่ไหม เงื่อนไขก็ระบุว่าห้ามมีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ พอใส่แบบนี้มันก็จะติดอีกว่า เอ้ย ใส่ตัวเกรดสูงกว่า epic บางตัวไม่ได้แล้ว อ่ะกลับเป็นสแนปแบบนี้โกชิสไม่ตายฟื้นนะครับ ดูว่ามันจะขัดกันแบบไหน หรือว่าจะสู้เขาได้ขนาดไหนบ้างนะ โอเค เปิดเกมไปปุ๊บไปล็อกโกชิตแทนนะครับ <laughs> โอเคครับ เอ้ย แต่ว่าไม่ตาย โอ้โห เพียว ถามว่าเปาะไหมเปาะอยู่นะส่วนตัวมองว่าเปาะอันเนี้ยโอเค ไม่ขัดนี่หว่า โกชิตก็ตายฟื้นได้ด้วย skill เขาเองและเพียวก็สามารถฟื้นมาได้นะครับอยู่ต่อ แต่ว่าสมบัติของนกคิดว่าน่าจะไม่เหมาะนะ เฮ้ย ทีมมันเข้ามือเฉยเลยว่ะ แต่ว่าจะรอดไหมทีนึง สมบัติเขาทำงานไปแล้วนะครับ โอ้สมบัติเขาทำงานไปแล้วชาโดว์มิลเก็บกวาดเรียบร้อย ตอนแรกคิดว่ามันจะขัดกันด้วย ข้อระบุนะครับ ดังนั้นก็น่าจะได้อยู่นะ เราดันใส่เป็นนกหวีดด้วยไง หรือว่าไปใส่สมบัติโกชิตเหมือนเดิมได้ เดี๋ยวลองสู้คนเดิมก่อนให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างสมบัตินะครับ ไอตอนที่ติดบั๊กผมงงมากทำไมมันกดแล้วมันเข้าไปไม่ได้นะ คิดว่าเป็นที่เน็ตไม่ใช่เน็ตนะ ลองหลายรอบแล้วเป็นที่คนคนเดิมนะครับ ก็เลย ลองใหม่ลองดูกันว่า สมบัติพอเป็นแบบนี้ เอ้ย ผิด สมบัติพอเป็นแบบนี้มันจะ ทำอะไรได้มากกว่าเดิมไหมนะครับ buff ผู้นำผมตั้งเพียวนะครับ อันนี้นะ เห็นไหมตั้งเป็นเพียวนะ เพิ่มการลดความเสียหาย ต้นเกมก็คงจะยืนได้ดีกว่าเดิม แต่ปัญหาก็คือต่อให้ยืนดีขึ้นแต่ด้วย buff เพิกเฉยสมัยนี้มันตีกันแรงมากทุกคนดูนะ ขนาดลดความเสียหายแน่นๆนะ <laughs> โกชิตบอกโอ้ยสาหัสโกชิตโคตรอึดนะครับ แต่มีสแนปมาก็ช่วยได้ และเพียวเมื่อใส่ลดความเสียหายแน่นๆนะครับ มันจะได้การลด cool time ซึ่งช่วยให้ออก skill ได้เร็วกว่าเดิมนะ เอ้ยแต่ต่างนี้ดูดีขึ้นนะเนี่ย โกชิตายฝืนบอกว่าผมว่าดูไม่ทันนะ <laughs> เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ ดูตามเมื่อกี้ได้ไหม ดูดีกว่าเดิมอีกตามเมื่อกี้เรา Shadow Mute เหลือตัวเดียวใช่ไหมตอนนี้เหลือ2ตัวเฮ้ยทีมเข้าท่าขึ้นเรื่อยๆว่ะหรือว่านักกนูจะไปว่าแพทเนี้ย แต่ก็ไม่แน่หรอกทีมมันเยอะทีมมันเยอะจริงๆนะครับ อ่ะลองดูคนนี้นะอันนี้ทีมเดิมแต่ว่าเป็นคนละคนกัน Gingerbread นะครับขออนุญาตตีหน่อยปึ้งปึ้งต้นเกมโดนล็อกโกชิสแต่โกชิสผมไม่ได้ตายนะ ต้นเกมครับ อ๋อสมบัติมันแตก เหมือนขวดแก้วเนี่ยมันจะไม่ทำงานใช่ไหม ถ้าทำงานมันน่าจะไม่ขึ้นสีเนี้ยดังนั้น ไม่ <laughs> พูดยากว่ะ ไม่รู้เลยทีมจะออกไปทรงไหนแต่เนี่ยแหละทรงที่เพียวแบบได้ยื้อเนี่ยผมว่ามันนะครับโอ้เพียวโกชิตอนแรกเอะใจตรงที่ว่าเพียวกับโกชิคงจะไปด้วยกันไม่ได้ด้วยตัวละครนะดังนั้นไม่น่ามีปัญหาแล้วแหละโกชิได้ไปต่อเนี่ยมันน่าจะเป็นบั๊กนะกดไปแล้วขึ้นแบบเนี้ยเน็ตไม่ได้มีปัญหานะผมเจอแบบนี้หลายคนมากแล้วมันจะขึ้นว่าล้มเหลวสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย เกี่ยวข้องก็เลยงงว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยบางคนกดได้ งงกับเกมเดี๋ยวเอาอีชิ้นนี้ออกดีกว่าวะไปใส่สมบัติที่มันยื้อกว่าเดิมไหม <laughs> แว่นเขียวหรือเอา อะไรดีแว่นเขียวอ่ะดูกัน ลองแว่นเขียวนะครับ คือสมบัติของไอโกชิอะเหมือนมันจะไม่ทำงานไงถ้ามันทำงานมันจะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะ อ่ะรอดไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโกชิจะตุยโกชิตุยเพียวก็ฟื้นมาเพียวฟื้นมาต่อนะครับเพียวได้ฮิว ทีนี้ละเกมพลิกไหมแต่แดดไหม <laughs> โอ้โหยื้อโคตรง่ายว่าจัดเซตนี้มันยื้อชิวจัดอะโอ้โหมีสแนปมีอะไรช่วยนะครับ แต่ด้วยเงื่อนไขอะห้ามเอาไปกระสายรักษาด้วยกันนะอย่างมิสติกเนี่ยไปคู่กันไม่ได้แน่นอนแล้วนะครับ อย่างมิสติกคือคู่กันไม่ได้เลยนะครับเพราะมิสติกมันเป็น ตำแหน่งนะจะไปยืนด้วยกันอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูสมมตินะครับสมมติเอา Shadow Milk ออกก่อนแล้วเราใส่มิสติกอะมิสติกเนี่ยจะไปอยู่แนวหลังทีเนี้ยด้วยเงื่อนไขคือมันห้ามมีสายรักษาที่อยู่แนวหลังตัวอื่นนอกจากมันดังนั้นมันทำไม่ได้ก็ต้องไปกับ special ไปกับเกรดอื่นแล้วกันนะครับคิมสันสองแทงก็มาว่ะคนนี้ <laughs> เพิ่งจะทำคลิปไป <laughs> โอเค Grandmaster 3เขารีแล้ว ลูกกิวผมนี่ตึงๆทั้งนั้นเลยแต่ละคน อ่ะ Snap meta เก่านะครับเจอเพียวยื้อนี่เป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต้นเกมรอดนะครับก็ถือว่าได้ความอึดที่เพิ่มมากขึ้นพอสมควรนะทั้งที่เพียวผมอะทำให้อึดกว่านี้ได้ด้วยแต่ว่าต้องรอ บิสกิตใหม่หนึ่งชุดนะครับ ตอนนี้บิสกิตมันยังไม่สุด ใช้ว่าไม่สุดเพราะสายทักษะผมไม่ค่อยได้ทำไว้ ทำแค่ cool time ที่เป็นของมิสซิกนะครับ ดังนั้นทีมยื้อนะตามตรงไม่น่ามีปัญหาครับ เล่นโคตรง่ายนะ ตบ meta เก่าแตกกระจุยเลยตบเกียนแตกเลยอะโอ้ การโจมตีนะครับอาจจะดูไม่ได้เยอะแต่คุณต้องเข้าใจว่ามันช่วยได้เล็กน้อยแค่นั้นแหละ มันไปเด่นด้านการตายฟื้นแทนของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเขาเองนะครับ อ่ะโอเค ลองดูสักครั้ง โอ้โห เจอแต่ทีมนี้ว่ะ อันนี้ตึงจัดตึงจริง กิวคนไทยนะครับ ฮิวปุ๊บเด้งขึ้นมา โกชิตยังไม่ตายใช่ไหม โอ้ตายไปแล้วนี่หว่าต้นเกมมันเด้งเร็วเกิน <laughs> อ่ะนั่นไงพอเพียงไม่ตายก็ยังมีการฟื้นโกชิสมาต่อได้ดังนั้นแสดงว่าด้วยเงื่อนไขเนี่ยตัวไหนที่ตายตัวแรกมันก็จะฟื้นตัวนั้นมานะครับเห็นภาพชัดมากก็ดีอ่ะ จัดว่าดีมากเลยนะครับช่วยทีมไม่เยอะเหมือน มันพกสมบัติขนนกมาให้ทีมได้นะครับแต่ว่าฟื้นมาแล้วก็อาจจะต้องลุ้นว่าจะโดนจังหวะพิสดารหรือเปล่านะอันนี้ก็เจอตึงๆนะครับลองดูเฉยๆนะ ตัวที่ตายนั้นเป็นโกชิตนะครับ น่าสนใจมากอยากลองทีมไหนอีกอะผมก็นึกทีมไม่ออกแล้วอะ <laughs> นึกอยู่ทีมเดียวพอดีว่าถอดบิสกิตท็อปปิ้งออกไปหลายทีมในช่วงท้ายแล้วก็ว่าจะมาดันวันสุดท้ายแล้วลืมลองดูทีมนี้ไหม ไปด้วยกันกับมิสิกไม่ได้นะครับด้วยเงื่อนไขเป็น เบอร์นิ่งดีกว่าคิดว่าเบอร์นิ่งน่าจะเข้ามือกว่า เอ้ยไม่สินักธนูอยากลองนักธนูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ้าเกิดว่าถอดเพียวออกผมไม่แน่ใจว่าสมบัติมันจะอันนี้เราจะลองให้แพ้ดูนะครับเพราะผมต้องการดูว่าสมบัติเนี่ยถ้าโกชิตมันทำงานมันจะเป็นยังไง จะมีผลกับสมบัติไหม โอเคตอนนี้ขอลองดูนะครับจำไม่ได้เหมือนกันว่าสมบัติมันจะหายไปหรือเปล่า อ๋อสมบัติมันนี่ไงสมบัติมันจะกระพริบหนึ่งครั้งนะครับสมบัติไออันล่างแต่ของเพียวเหมือนจะไม่กระพริบใช่ไหม เราลองสังเกตกันนะครับว่ามันเห็นความแตกต่างไหม ลองดูว่าสมบัติเอ้ย ลืมเปลี่ยนสมบัติ <laughs> เริ่มหลอนและรีบเกินอ่ะผมจะดูว่าสมบัติเนี่ยมันทำงานเกี่ยวกับตายฟื้นเนี่ยมันจะทำงานได้หรือเปล่าในจังหวะที่ มีเพียวอยู่ในทีมนะครับ ทุกคนดูนะเวลามีตัวตายเนี่ยหรือว่าโกชิตายสมบัติมันจะกระพริบไหมนะครับสมบัติโกชินะชิ้นนี้ ปึ้งปึ้งไหม อ่ะก็ยังกระพริบอยู่แสดงว่ายังใส่ได้นะครับด้วยทีมเนี่ยมันยังใส่ได้ตอนแรกแบบไม่ได้เอะใจแสดงว่าสมบัติโกชิก็น่าจะยังได้ไปต่อนะ ได้ไปต่อแหละโอ้แล้วก็แรงมากนะครับอ่ะตอนแรก คิดว่าไม่ได้เว้ยเพราะว่า skill มันค่อนข้างซ้อนทับกันโอ้ เมื่อกี้เราแพ้เขาใช่ไหมพอใส่สมบัติปุ๊บดูดีขึ้นทีมชนะแล้วครับ ดังนั้นสมบัติใช้ได้นะเขาแก้ในช่วงต้นคลิปที่อาจจะพูดผิดไปไม่แน่ว่าพูดผิดไปหรือเปล่าเข้าใจว่าอาจจะมีลั่นไปแต่สมบัติยังคงทำงานได้อยู่นะครับแล้วก็ดันกลับมาชนะได้เฉยเลย ดูดีว่ะดูดีว่ะอันนี้น่าจะเป็นต่างชาติสายยื้อทีมเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันที่ตัวฮิวนะครับแล้วก็สมบัติเขาเป็นสมบัติสายยื้อนะอ่ะ โอ้เขาเอา นักธนูมาใส่ครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บตัว damage เรามันจะน้อยลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยทีมอ่ะถ้าจะเปลี่ยนอ่ะด้วยตำแหน่งอ่ะมันเปลี่ยนตัว damage หลายตัว หลายตัวเลยถ้าเอา snap ออกมันก็จะใส่ตัวอื่นไม่ได้อีกใช่ไหมดังนั้น ก็คงจะต้องเอาตัวที่เป็นแนวหน้าออกนะครับผมว่าโกชิสกับเจ้าชาโดมิวน่าจะไม่เป็นตัวที่โดนแทนอ่ะส่วนสแนปดราก้อนถ้าจะโดนแทนจริงๆก็คงจะเป็นเอา epic มาใส่อย่างเงี้ยหรอepic ตัวไหนที่จะเป็น meta หรือว่าจะเป็นไอตัวใหม่คู่กับเขา อันนี้ก็น่าสนใจตัวใหม่ผมเปิดได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นนะครับดังนั้นคลิปนี้ขอลองไปก่อนอ่ะมาลองดูเซตนี้กันดีกว่าอยากรู้ว่าพอจับมาแบบนี้ ก็ใส่นักธนูมาได้นะครับใส่อะไรมาได้ทีมก็จะเป็นสายยื้อเหมือนเดิมแหละแค่ว่าเป็นเพียว แทนมิสซิกนะครับ เพียวไม่ตายเว้ยตายนะครับ <laughs> ไม่รอดอยู่ดี ดังนั้นเซตยากพอสมควรนะด้วยเงื่อนไขนะครับเหมือน มันต่อให้เขาก่อนช่วงต้นเกม รอดไหมก็ชิดไม่รอดว่ะแต่ว่าพลิกกลับมาชนะนะครับโอเคถือว่าเป็น buff ที่ค่อนข้างจะดีมากสำหรับเพียวอเวกนะครับส่วนตัวคิดว่าแม่งน่าใช้งานมากๆเลยใน patch นี้นะ อยู่ในเกณฑ์โอเคอ่ะไหนก็ไหนแล้วตีบอสได้ไหมตีบอสได้ไหมลองเลยละกันผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ จับมาแทนนี่ก่อน นะแทนมิสซิกใช่ไหมถ้าอยู่ในทีมนี้เดี๋ยวอันนี้ขอดึง เรียกข้อมูลมาก่อนนะ อ๋อแอปเปิลเหรอ Shadow Milk ไม่เอาดีกว่า <laughs> เอานี่ใส่ไปก่อนนะใส่ไปก่อนนะครับไม่ต้องดูว่าถูกหรือผิดพอดีผมขี้เกียจแล้วแต่จะดูว่าด้วยการใส่เพียวเนี่ยมันตีไม่ต้องเลเวลสูงมากก็จะรู้ว่ามันจะโดนสะท้อนหรือว่าโดน buff อะไรที่เกี่ยวกับบอสหรือเปล่านะครับ เอ้ยกดเพียวต้นเกมแบบนี้นะเกือบลืมเลยโหหลายทีมจัดงงมาหมดแล้วอะบอสอะ เยอะมาก อ่ะลองดูว่าเพียวจะโดนอะไรจากบอสไหม ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนอะ แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยเอาว่ะหรือว่าเพียวตีบอสได้วะแทนมิสซิกได้เปล่าวะ เอ้ยถ้ามันตีได้เดี๋ยวเลเวลสูงๆเนี่ยผมจะลองดูว่ามันจะรอดไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะรอดไหมครับอันนี้เลเวลมันยังต่ำไงบอสมันอาจจะซ้อนแบบไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะครับ ปกติ damage ไม่ลดนะเอ้ย ลดเปล่าวะ 4,400 จำไม่ได้ตีด้วยน่าจะอ๋อน่าจะลดปกติผมตีประมาณ 5,000 แต่ว่าอันนี้เราขี้เกียจใส่ของอะเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย เหมือนจะได้นะครับทุกคนตีได้นะ ไม่ได้ตายอ่ะดูกันว่าเพียวออก ไม่ตายนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนผมยังไม่ดึงท็อปปิ้งมานะท็อปปิ้งอันนี้มันใส่ค้างอยู่แล้วจริงใช้เซตหนึ่งนะครับอันนี้เราตีไปเบื้องต้นก่อนยังไม่ได้เจอปัญหาตัวตายแล้วรู้สึกว่าตัวยืนดีขึ้นนะครับเอาแล้วครับทุกคนบอสกิลจะเปลี่ยนหรือเปล่า เพียวตีบอสได้เฉยเลยไม่ตายนะครับ ฮิวอยู่เลยอะโอ้ฮิวอยู่แบบ auto อะแต่ว่าแต้มลดเฉย <laughs> มาก็เหมือนได้ damage เพิ่มมาประมาณหนึ่งแหละก็อยู่ในเกณฑ์เยอะนะแต่ว่าทำไมแต้มมัน drop น่าจะยังไม่ได้เซ็ตของนะครับบิสกิตไงลืมถอดบิสกิตอันดีมาใส่นะครับอันนี้ตีในอันนี้นะต้องไปตีในคอมมันถึงจะคืนบิสกิตเต็มโอเคก็อยู่ในเกณฑ์น่าสนใจมากๆสำหรับเพียวนิลานะครับแนะนำให้ไปเปิดกันนะตัวนี้ค่อนข้างน่าใช้งานนะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้า